ชีวิตเขาเนี่ยดูธรรมดานะแบบว่ามาเป็นโจรสลัดแล้วก็ยังเป็นโจรสลัดที่แบบถ้าพูดจริงๆก็ดูแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ
ดูน่าเบื่อ
ครับ
แต่เขาก็เคยมีการปะทะที่แบบครั้งใหญ่เหมือนกัน โดยเรือรีเวนของเขาเนี่ยได้ไปเจอกับกองทัพเรือสเปน แล้วก็ต่อให้เป็นเรือที่มีทรัพยากรยังไงก็เละนะครับ เพราะว่าเจอเรือสเปนมาเยอะ สุดท้ายเขาเละแล้วก็ต้องเกิดความเสียหายหนักนะครับ เขาไปขึ้นฝั่งที่เมืองแนสซอ
ครับผม
ปัจจุบันก็คือบาฮามาส
อืม
อ่าเป็นเป็นเกาะที่อยู่ในประเทศบาฮามาสณปัจจุบัน
โอ้ช่วง ช่วงนั้น ช่วงนั้นถือเป็นเกาะที่แบบว่าค่อนข้างแบบคนรู้จักเยอะ คนเดินเรือเนี่ย ยิ่งโจรสลัดนี่แบบต้องรู้จักกันจริง
ใช่ครับ
ๆ Nassau
และแน่นอนว่าพอบอนเน็ตได้เข้าไปในแหล่งโจรสลัดแบบนั้นเนี่ย
ครับ
เขาได้เจอกับแบล็กเบียร์ดครับ หรือว่าเอ็ดเวิร์ดทีช การเจอกันของ
อาตัวตึงครับ
อืม
ทั้งสองคนเนี่ย เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของบอนเน็ตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าการได้เจอคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้